ค่ะกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ ฟัวกรานะคะหรือว่าตับห่านเนี่ยถือว่าเป็นเมนูเลิศรสของชาวฝรั่งเศสเลยแต่ว่าย้อนไปดูเบื้องหลังของเมนูนี้ค่ะ
อืมครับ ครับ
ตั้งแต่เรื่องของการเลี้ยงห่านเลย
อืม
หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายแล้วก็ทรมานสัตว์มากๆค่ะ
อืม ใช่ครับ ตอนนี้คนฝรั่งเศสหลายคนเลยนะครับ ก็ออกมาเรียกร้องบอกว่าขอให้เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงหน่อยได้ไหมคือยังอยากรับประทานอยู่นะครับ
อืม อืม
แต่ว่าเห็นว่ามันโหดร้ายเหลือเกินนะครับ
ค่ะ อือหือ
แหมมันมีการเอ่อให้อาหารเป็ดหรือว่าห่านพวกนี้นี่โหดจริงๆนะมีการต่อท่ออะไรเข้าไปนะครับ
ค่ะ อือหือ
อยากให้คำนึงถึงชีวิตแล้วก็จิตใจของมันบ้างนะครับ
ค่ะ
ไปติดตามกันเลยครับ
บริเวณหน้าร้านอาหารฟูเก้นะคะในกรุงปารีสของฝรั่งเศสค่ะเต็มไปด้วยผู้คนที่ออกมาต่อต้านวิธีการเลี้ยงห่านแบบบังคับกินเพื่อให้ได้ตับขนาดใหญ่ที่มีความนุ่มแล้วก็รสชาติกลมกล่อมแม้ว่าเมนูฟัวกราสค่ะจะเป็นอาหารรสเลิศเลยแต่ว่าถ้าแลกด้วยความทรมานของสัตว์แบบนี้ชาวฝรั่งเศสกลุ่มนี้เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับหนึ่งในตัวแทนผู้เรียกร้องนะครับ คุณเซบาสเตียนอาแซกบอกว่าทุกคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกัน ก็คือต้องการให้รัฐบาลสั่งห้ามการเลี้ยงห่านแบบบังคับกิน อย่างที่หลายประเทศในทวีปยุโรปออกกฎมาแล้วนะครับเพราะว่าวิธีการเลี้ยงแบบนี้ไม่ต่างไปจากการทรมานสัตว์แบบทุกวันด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มนุษย์เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายสัตว์แบบนั้นด้วย
อืมทั้งนี้ค่ะกลุ่มนี้นะคะบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะออกมาเพื่อที่จะแบนหรือว่าสั่งห้ามเมนูฟัวกราเลยเพราะเข้าใจค่ะว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยสามารถทำรายได้ได้มากจากเมนูนี้เพียงแต่ต้องการเรียกร้องให้ทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยมองในกลุ่มมองในมุมกลับบ้างแล้วก็หันมาเลี้ยงห่านในแบบที่เหมาะสมไม่ใช่เลี้ยงราวกับว่ามันเป็นเครื่องจักรค่ะ
อืมครับ อืมครับและเหตุการณ์แบบนี้เองนะครับมีหลายๆประเทศในทวีปยุโรปนะครับหลายเมืองด้วยสั่งห้ามจำหน่ายฟัวกราเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเช่นในประเทศอังกฤษก็ได้รับความร่วมมือจากพ่อครัวทุกคนนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาก็สั่งแบนเมนูนี้ด้วยเช่นกันแต่ก็ถูกอุตสาหกรรมผลิตตับห่านในฝรั่งเศสนะครับขู่ฟ้องที่จะเอาผิดนะครับฐานละเมิดกฎหมายการค้าครับ
อืม ค่ะ
อืม
ก็พูดถึงว่าถ้ามองในทั้งสองฝ่ายก็เข้าใจในฐานะผู้ผลิตเหมือนกันค่ะคงจะเสียรายได้มากแต่ว่าพูดถึงการเลี้ยงห่านแบบนั้นนะคะที่ต่อท่อลงไปแล้วก็กรอกอาหารเข้าไปอย่างนั้นก็ดูทรมานจริงๆค่ะ
ครับ ครับผม อืม ครับเมนูนี้มีราคาแพงด้วยนะครับในบ้านเราก็มีขายมีปรุงอยู่เหมือนกันนะครับแต่น้อยคนนักที่จะได้รับประทานเพราะว่าชิ้นหนึ่งนี่เขาบอกว่าหลายพันถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับอืม
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืมอ่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องกันค่ะไปดูคาเฟ่แม่บ้านนะคะคือถ้าพูดแบบว่า
ครับ อืม
maid cafe อะไรแบบนี้สไตล์น่ารักคิคุหลายคนนึกถึงประเทศญี่ปุ่นเลยคือต้นกำเนิดมาจากที่นู่นค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะที่สหรัฐอเมริกาในมหานครนิวยอร์กมีคาเฟ่แบบนี้เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ครับ อืมครับ ใช่ครับสาเหตุที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นเพราะบริการของคาเฟ่แบบนี้แนวนี้เนี่ย
อือฮึ
แตกต่างไปจากร้านอาหารทั่วไปนะครับ
ค่ะ
คือบริกรหรือว่าพนักงานทุกคนเนี่ยมีกริยาวาจาที่
อืม
อ่อนหวานนะครับสุภาพนุ่มนวลถือว่าคนอเมริกันนี่เขาไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ
เมดคาเฟ่แห่งนี้แหละค่ะ ตั้งอยู่ในย่านไชน่าทาวน์ของมหานครนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกา เปิดให้บริการมา สาม เดือนเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเป็นที่พูดถึงในวงกว้างเลย เพราะว่าการให้บริการของคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยแตกต่างจากคาเฟ่อื่นๆที่ชาวอเมริกันคุ้นเคยค่ะ
ครับและเนื่องจากเป็นคาเฟ่แม่บ้านนะครับ พนักงานที่นี่ก็เลยแต่งชุดเมดสีหวาน ราวกับเป็นตัวละครในการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับส่วนการให้บริการก็นอบน้อมตามประเพณีของชาวเอเชีย
อืม
คือสาวๆเหล่านี้เนี่ยจะเอาอกเอาใจลูกค้ามากเป็นพิเศษครับ
ค่ะ คุณซาโตชิโยชิมุระนะคะ เป็นเจ้าของคาเฟ่แห่งนี้ค่ะ เผยว่าเขาอยากจะสร้างบรรยากาศร้านอาหารเนี่ยให้เป็นมิตรแล้วก็ผ่อนคลายมากที่สุด เพราะลำพังวิถีชีวิตของชาวนิวยอร์กเนี่ยเคร่งเครียดอยู่แล้ว จึงอยากให้ร้านนี้ค่ะเป็นที่พักผ่อนให้ลูกค้าได้มาสังสรรค์กันกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวอย่างสบายใจค่ะ
ครับแม้ว่าร้านนี้จะมีพนักงานสาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่ได้นำมาเป็นไม่ได้นำจุดนี้เนี่ยมาเป็นจุดดึงดูดเฉพาะลูกค้าผู้ชาย ทางร้านยินดีต้อนรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะครับซึ่งปรากฏว่าลูกค้าส่วนใหญ่กลับเป็นคุณผู้หญิงครับเป็นทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานด้วย
อืม ค่ะ อือหือส่วนพนักงานสาวสวยของร้านนะคะ บอกว่าเธอชอบบรรยากาศการทำงานแบบนี้เนี่ยมากกว่าในร้านอาหารสไตล์อเมริกันค่ะ และที่นี่เนี่ยยังได้แต่งตัวสวยๆทำผมสวยๆทุกวันด้วย
อืมครับ
ทั้งนี้นะคะ ใครที่กังวลค่ะว่าคาเฟ่ประเภทนี้เนี่ยจะมีบริการอะไรผิดกฎหมายแอบซ่อนหรือเปล่าสามารถวางใจได้เลยค่ะ
อืมครับ
เธอบอกว่ามีแต่บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเท่านั้นค่ะ
อืมครับผม ครับสำหรับชาวอเมริกันเขาบอกคาเฟ่แบบนี้แปลกจริงๆนะครับปฏิบัติกับเขาเนี่ยเหมือนเป็นพระราชาเลยนะครับเวลาเข้าไปรับออเดอร์นี่คุกเข่าเขาบอกเขาไม่เคยเจอนะครับ
ค่ะ อืม <laughs> ใช่ค่ะ แต่ถ้ามาบ้านเราอาจจะไม่แปลกนักแต่ที่แน่ๆนะคะ
อืม ครับ
มีสาวๆแบบนี้มาบริการ เชื่อว่าหนุ่มๆอยากไปคาเฟ่แบบนี้แน่นอนค่ะ
ผมด้วยนะครับ <laughs> เอาละครับปิดท้ายวันนี้นะครับเราจะไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนบนถนนชอมเซลิเซ่นะครับถนนสายดังที่สุดในกรุงปารีสของฝรั่งเศสนะครับเมื่อคืนนี้ยิ่งสวยขึ้นไปใหญ่เลยนะครับเขาเพิ่งมีการเปิดไฟเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสนะครับเขาเปิดล่วงหน้าหนึ่งเดือนเลยนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆแล้วก็มีชื่อเสียงผู้คนเนี่ยหลั่งไหลไปปีหนึ่งนี้นับล้านคนเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อือหืออ่ะไปชมความสวยงามพร้อมๆกันค่ะ
อืม
และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ หรือว่ารีรันช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที และยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ YouTube Search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News หรือว่าเข้าไปในแฟนเพจของเราค่ะ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel รับชมย้อนหลังได้ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกับรายการได้เต็มที่ค่ะ วันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ